เอายังไงดี เอายังไงดี หนูไปเล่นอะไรมาคะ หึ เด็กชายป๊อกจี หนูไปเล่นดินมาเหรอลูก หึ แม่เลียวแม่สั่นนะนี่ไปมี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  มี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  หึ มองหน้าแม่ก่อนเร็ว โอ้โห โอ้โห ฮะ รู้ใช่ไหมคะว่าต้องโดนอาบน้ำ อือหือ อือหือ ไม่ต้องมาเลยตามอง